แม่ดาเห็นสิ่งนี้ถึงกับอึ้ง
อืมคืนได้แล้ว
ของอะไร
โอเคไอ ป้าท้ายบ้านเจ้าจะกินต่อไหมข้าวต้ม
โต้ง
ไม่กินแล้ว
ก็จะให้มาแล้วนะ
รีบรีบ
อิ่มแล้ววันนี้เย็นนี้ไม่กินอะไรแล้ว ย่าผัดไทยก็ยังอยู่กินหรือเปล่า
แม่ดาเห็นสิ่งนี้ถึงกับ
อ้าวว่าดีๆไว้ไปแล้วซื้อเฮาลืมเบิดเลย มันค้ำฟ้าว ฟ้าวประดาและโมโหอีก มาหาไปซื้อพอ
สวัสดีค่ะคุณยงสวัสดีค่ะสวัสดียามแลง
ถูกต้อง
หนาวนะคะวันนี้อากาศหนาว
รับสายของคุณไอทู
วันนี้ได้ต้มน้ำอาบแน่ๆเลย ถ้าแป๊กขยับปั๊มปั๊มปั๊มออกก็
ค่ะ
ก็อาบน้ำอุ่นอยู่เนาะ
ว่าวันนี้ก็จะขึ้นไปซักผ้า
ค่ะ
น้ำบุญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดียามแลงวันนี้ อากาศหนาวนะคะที่โคกหนองนา <coughs>
อ๋อที่คนที่ ที่คนที่ถ่าย ยูทูบ ลุงนั่นบอกคะ ที่เป็นนักข่าวนั่นบอกคะ อ๋อสารคดี อ๋อ ช่องแม่ดาช่องแม่ดาแฟมิลี่
คุณกัลยาใช่ไหมคะสวัสดีนะคะ
ค่ะ ก็สบายดีค่ะ ไม่ก็อยู่นาก็อยู่นาที่เดิมนี่แหละค่ะ
สวัสดียามแลงค่ะ
แอนแฟมิลี่บอกคะ ค่ะก็นั่นแหละค่ะติดใจแอน ไม่เขาชื่อแอนแฟมิลี่ค่ะ
ป้าทำอะไรกินคะ อ่ามาตอน ตะกี้นี้
ค่ะ
ผัดไทยกินนะคะกินแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วนะคะเราอย่ากินข้าวให้มันมืดมากนะคะเรากินประมาณสัก อ่า สี่ห้าโมงกินแล้วนะคะป้าที่บ้านกิน ผัดไทย
ก็ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สามสองหกหก สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
แกงไข่ไว้ให้ป้าแล้ว
แต่ย่าทำกับข้าวแกงไข่นู่นนะคะ อยู่นู่นนะคะ แกงไข่แบบอีสานนะคะ
ว่า
อืม
ลืมไปร้อยหนึ่งกินหมดร้อยหนึ่ง
คั่วไข่แกงไข่
เขาเดินทาง
จ้าโทษเขาเดี๋ยวหมดเลย
มันมาที่หนังเขารู้
จ้าหมด แล้วก็อร่อย
แกงไข่ให้น้องน้ำมนต์แต่พ่อก็แบ่งไว้ให้ป้าให้ป้ากินแกงไข่ละ
ตกลง
ป้าก็คั่วไข่เหมือนกันน้ำมนต์ก็คั่วไข่นี่แหละ นี่สองแม่ลูกเขา
ถ้าคุณกินอยู่เส้นเส้น เส้นอันเออมันนั้นน่ะนางอยู่นาสางนางอยู่นาสางแล้วเรียกเขาว่าว่าเออเส้นแม่เวลาอันเวลาอนุญาตเนี่ยเขาถ่ายไปอีกนะยังไม่ได้ไปฟ้องร้องเขาได้นะเวลาเขาเอาหนังเอาเข้าไป ไปสารคดีเลย
ย่าจะรอป้าหรือจะขึ้นไปเลย
เราก็คือเส้นที่ได้ไป
จักเนี่ยว่ะ
เส้นเนาะ แล้วก็ถ่ายแล้วเราถ่าย
ไม่ด่านะมั้งเราเขามีเงินดอกอะไรเขาอยู่อยู่ให้อยู่ให้
เส้นเส้น
เขาอันนั้นอยู่เนี่ยไอ้ผู้มันก็อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เส้น หลัง
คืออนุบาลจะ
เอาแล้วเราบอกเอาแล้วเรากดออกเราก็โทรไป โทรคนไลน์คือศูนย์เก้าสอง
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ อ่า สองเก้า แปดสอง นะคะ สวัสดีนะคะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
อืม
แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
เก้าศูนย์
ทักทายก่อนนอนนะคะ ซี
ศูนย์ ห้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง หกสิบสอง ท่าน <coughs> อากาศเปลี่ยนนะคะ อากาศเย็น อากาศเย็นนะคะ วันนี้ก็ไปใช้คนละครึ่งมานะคะจี
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มีแต่ตระกูลไอกินถั่ว
ค่ะ
<laughs> สวัสดีนะคะ
อ๋อจะสั่งกระบอกเหรอคะ
คุณกองแก้ว
เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณภาษาอังกฤษ แปดสามหกเก้า นะคะ สวัสดีนะคะ
กิโลละร้อยห้าสิบพร้อมส่งถ้าไม่ได้คั่วแต่ถ้าคั่วก็สอง
อันนี้ก็แปดเจ็ดหกเจ็ด ยังไม่กินข้าวกันเหรอคะ อ๋อ ป้าที่บ้านกินผัดไทยแล้วนะคะ ย่าชีก็ไม่กินนะ ตอนนี้ย่าชีกำลังเอาข้าวไปให้น้องน้ำมนต์นะ คุณปาริจิต ปา ปาลินีเหรอ
ก็
จิตประสานนะคะ สวัสดีนะคะ
เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ทักมาทางไลน์ได้
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดี หนึ่งห้าศูนย์สี่
ได้
นะ
ค่ะ
ปัจจุบันจะอ่านไม่ ไม่ ไม่ได้นะไอจี อืม
รอรอ
สวัสดียามแลงค่ะ สวัสดีนะคะ พี่เสือก็นอน อืม
ฮัลโหลค่ะ เอาจักโลค่ะ
คุณอะไรคะ อ่า หกศูนย์ห้าสวัสดีนะคะ
อ๋อสองโลเนาะ
อันนี้ก็ หนึ่งห้าศูนย์สี่สวัสดีนะคะ
จ้าบอกที่อยู่มาเลยค่ะบ่ได้เก็บปลายทางนะคะ
สวัสดีนะคะ
โอนเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดต่อเก็บปลายทางอะค่ะเพราะว่าขายเป็นตามฤดูค่ะ
หกห้าศูนย์ศูนย์
รับอยู่บ่คะ
หกศูนย์ห้า สวัสดีนะคะ
คะ
อาอีอัมพร สวัสดีค่ะ จำได้แล้ว สวัสดีค่ะ
ครับโอนเงินบ่เป็นบ่คะ
เก่งไหมอาอี นึกตั้งนาน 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 จำโปรไฟล์ได้
ในร้านโอนได้
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าถ้าถ้าไป
อา <chuckles>
ถ้าไปหาแม่เบ้นแม่เบ้นเพิ่นก็บ่มีเก็บปลายทาง
เออจำโปรไฟล์ได้นะคะ เออ
คือเคยสั่งกับแม่เบ้นบ่คะ
เออทักไปหาแม่เบ้นก็ได้ค่ะ
มีเบอร์แม่เบ้นเหรอเจ้ามีเหรอที่จริงก็โทรหาแม่เบ้นมาบ่มีเบอร์แม่เบ้น
ก็มีแต่ไลน์ก็มีแต่ไลน์
ก็บ่มีเบอร์แม่เบ้นถ้าถ้าสั่งกับแม่เบ้นน่ะแม่แม่เบ้นก็น่าสิสิให้โอนคือกันนั่นล่ะค่ะเพราะเพิ่นบ่มีเก็บปลายทาง
ก็ลอง ก็ลองทักไปดูลองทักแม่เบ้นดู
ขอบคุณนะคะ อันนี้คุณอะไรอีกเนาะ อ่าน อ่านไม่ออกนะคะ เอฟ ซี มันมีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย
เคยสั่งมะขามย่าที่กับที่เก็บปลายทางเหรอบ่ย่าเจ้าเจ้าขายมะขามเจ้าก็มีเก็บปลายทางเหรอ
เออ เออ
อ๋อ
อ๋อ
งั้นก็สั่ง
ปลายทาง
สงสัยสิแม่เบ้นเลย
แม่แม่เบ้นก็ปลายทาง
ลองเข้าไปเบิ่งในหน้าช่องแม่เบ้นเผื่อมันมีเบอร์โทรเหรอค่ะแต่ว่าแม่ดาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเก็บปลายทาง
ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ขายประจำ
บ่แม่นไอเข้าไปใน
ทานข้าวแล้วหรือยัง
ค่ะกดเข้าไปมี
น้องท้ายบ้าน
เบ้นกกอกคนเพื่อ
ทานผัดไทยมาตอนสี่โมงเย็นนะ
เบอร์ไลน์ ต่อเพิ่นไหมค่ะเพราะว่าพวกหนูบ่มีเหมือน
คุณสุธาภาค สวัสดีค่ะ
อันนั้นได้อยู่แต่เบอร์เบอร์ไลน์
สวัสดียามเย็นค่ะป้าที่บ้านหนาวไหมคะ
ไลน์แม่เบ้น
หนาวค่ะ วันนี้อากาศเย็น สิบหก องศานะคะตอนนี้ คุณทวีพุ่มทอง สวัสดีนะคะ
อ๋ออันนั้นลูกน่าจะเป็น
ฝนตกไหมป้าท้ายบ้าน ฝนตกไหม
จ้า
ไม่ตกค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ่เป็นหยัง
คุณกองแก้ว คุณแม่อำพร ใช้นาม
คิดถึง
เอา
จะเล่าให้ฟัง
นี่
แกด่าอะไรที ตียงใช่ไหม แล้วก็ถูกใจ
คุณแม่อำพรชัยนามสกุลแทน
ได้ราคานี้ไม่ได้เห็น อึ้ง
ชื่อค่ะ
และทีนี้นะแกไปต่อราคาเขา
สวัสดีค่ะแม่อำพร
เออ
รักษาสุขภาพนะคะคุณแม่ค่ะ
แล้วทีนี้แกก็ไปซื้อท่อ จะตั้งว่าอะไรท่อให้
คุณมัมมัมหนาวหรือยังป้าที่บ้านหนาวค่ะ
มาตามหาสิ่งนี้ให้ไข่เจียว
หนาวนะคะ คุณวานิชานะคะ สวัสดีนะคะ
บิวหันเดบ่ได้ถ่ายตอนซื้อกระถ่ายตอนบิวหันเจ้าก็ยังมาถ่ายว่าเจ้าไปซื้อท่อ
คุณวานิชา วินวินเท่อะ คุณออปโป้สวัสดีค่ะ คุณสมพิษ ที่บ้านฝนตกอากาศก็หนาว
ค่อยขายไม่ด่าว่า ค่อยขายมาขายไม่ด่าว่า
ค่ะ ฝน
ไม่ด่าเห็นจริงแล้ว
ตกทั้งคืนทั้งหนาวเลยอืม
ต่อรองราคาพ่อค้า
วันนี้ก็ตกเหมือนกันนะแต่ตกไม่เยอะนะย่าเนาะ
อืมนั่นแหละ
ตกปล่อยๆรินๆนะคะ แต่ก็หนาวนะ
แต่มันหนาว
สวัสดีค่ะคุณสุมน แต่ตอนนี้กำลังหนาวลมก็มี
สามพันห้า
โชยไปโชยมานะคะ สวัสดีจ้าป้าแถวบ้าน
ป้าดาถึงกับตะลึงเมื่อเจอสิ่งนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ก็ จะไป อ่า สวดอภิธรรมหลาน โอ้ ค่ะ เดินดีๆนะคะ อย่าให้ลื่นอีกนะคะ
คนอะไร
คุณอะไรนะเจ็ด
เห็นคลิปก่อน
อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์สวัสดีนะคะ คุณพี่กุหลาบเอ็กซ์สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ว่าอยากได้อยู่ถ้าเจ้าว่าสองพันห้าเจ้าว่าสาม
คุณอาเอียมพรบอกว่าสวัสดีรอบห้องนะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้ยิน
<chuckles> ทีแรกป้าที่บ้านจำโปรไฟล์ไม่ได้นะ
ราคา กับต้อง
ก็เลยนึกไปนึกมาก็ ก็เลยนึกออกนะ อ่า
แม่ดา
คุณกุหลาบเอ็ดก็ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ
แม่ดาเห็น
อันนี้คงจะเป็น อ่า ใครเนาะเก้าห้าศูนย์เจ็ดสวัสดีนะคะ
ราคา
คุณเอเอสวัสดีค่ะ
ได้
อันนี้คุณอะไรอีกเนาะอ่านไม่ออก
อย่างยินอยู่บ่ยาสิ
คุณลูกค้าจิตนะคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เว้าหัวข้อหาบ่จัก
แม่ดาได้ยินสิ่งบาราคานี้ถึงกับต้องถอยบ่
<coughs> ทำไมเหรอ มันแพงเกินไปเหรอ
มันแพง
เขาไปไหนกันหมด อยู่นี่ค่ะ ย่าก็อยู่นี่นะ
ฝากชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
<coughs> ย่าก็อยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี พ่อตอหรือเปล่า สวัสดีนะคะ อ่า บ้าน แม่ตอนนี้ฝนตก ฝนก็ยังตก ถ้า ตก แรงแม่ก็ไม่ไป กลัวหกล้มอีก อืม ใช่ค่ะแต่มันจะหกล้มอีกเนาะ
ป้าดา
อ่า คุณไอเอ็มพอว่า อ่า
ป้าดาเมื่อเจอราคานี้ถึงกับต้องถอย
ป้าไทยบ้านตอนนี้ ฮ่องกงก็อากาศหนาว จ้า เดี๋ยวอาอิไปครัวกลาง อะไรนะ
กินไปเลยดู
<coughs> ถ้าวาง อาอิจะผัด ผัก กะ เพราผัก ผักกระเฉดเหรอผักกระเฉดไฟแดงโชว์นะคะได้เลยค่ะ
โยนไปเลย
เดี๋ยวป้าที่บ้านก็จะเกียมไว้ให้นะ ไอ้ชอบกินผักกระเฉดไฟแดง <chuckles> เออ คุณเอเอสวัสดีนะคะ
ตัดด้วยนะคะ ส่วนเราก็ทำนี่เลยทำที่แขวนทิชชู่
คุณจำลองสวัสดีค่ะ
อืม
คุณโชติการสวัสดีค่ะ
มันไปแล้วไม่ดามันให้เจ้าท่าย
มันไปแล้วบ่ ก็เหลือแมวบ่
เออ เออ ไปมันนั่งท่ากินข้าวประทายซอสมันอยู่ก็สื่อนะมันนั่งท่ากินข้าวเงานอน
ตัดได้แบบนี้แล้ว ให้ทุกคนดัดไม้แขวนผ้าตามด้านบน
อะไรท่ายซอสสักหน่อยเถอะ
อยู่กันหลายคนอยู่นะคะ เอฟ ซี ไม่ได้อยู่กันแค่สองคน อยู่กันอยู่เด้อจ้า <coughs> พี่สนธยาสวัสดีค่ะ ทำอะไรกินจ๊ะเย็นนี้ อากาศหนาวคงจะไม่กินแล้วเนาะ ปัจจุบันกินผัดไทยตอนประมาณสี่โมงนะคะ คุณโสภาสวัสดีค่ะ กินข้าวหรือยัง ปัจจุบันอ่ากินผัดไทยแล้วค่ะ เอาไงดีเราขึ้นไปยังยะ
ถ้ามันหิวมันก็เหี่ยวแต่ว่ามันก็นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงคลิปนี้ก่อน
หนูอยากอาบน้ำนอนแย่แล้วเนี่ย
รอ เหมือนกับว่าเออได้เวลากินต้องมารอกินจานข้าวนะ
เออเออ
ได้เท่าไหร่พี่เสือ
วันนี้หนูได้กี่คลิปเนี่ยเจ็ดคลิป
ค่อยได้เก้า คลิปเลยเสือ
ฝากดูคลิปด้วยนะคะ เอฟ ซีสักสี่ห้านาทีนะคะ
ซอย
ไอ้นี่เขากาวทาท่อของใครของป้าดาเหรอ
ส่งของ
จ้า
อืม
ของป้าดาเหรอ
อะไร
เนี่ย
ของค่อยค่อยเปล่าไปหาของค่อยค่อยไม่ได้กิน
นี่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 ตามนี่
เอาเออบ้าน กาวกาวป้าเขาซื้อมา
แล้วก็ท่อล่ะ
ท่อของป้าดา เราไปบ้านคุณบุญร
เตียงลังนี่เท่าไหร่
อันกาวสองกระป๋องนะเพื่อป้า
แล้วพวกนี้เขาจะไปซื้อท่อเหรอ
ป้าจะไปซื้อท่อพวกนี้เราจะพากันติดอันนี้ท่า
น้องนำ
ติดอะไร
ติดเอาอันนั้นละท่าลาวนะ ที่เฮาตัดแล้วนะอ่านะมันติดติด
มันไม่มีมันมีนิดเดียวเอง
ติดเล่งๆเดี๋ยวไป เออนั่นแหละแล้วเขาก็ไปซื้อท่อมา
ปล่อยแล้ว
ติด
ตกลงกับวิจิตรใช่ไหม
ให้ติดไม่ให้ฟังให้ติด
มันยังฟังสี่ปัญหาสามปัญหา
โอ้โหโอ้ย
เป็นแบบที่ได้
คุณโชติการบอกว่าคุณสนธยาสวัสดีค่ะยิ้มก็ให้หัวใจวิบวับวิบวับวิบวับมา
แบบว่า
ดีนะคะ
สี่ปัญหาปัญหาคนนี้
สวัสดีนะคะ หนึ่งสามสี่เจ็ด สวัสดีนะคะ
หนึ่งสามสี่เจ็ด
หนูอ่านตัวท้ายดิ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก คุณอ้อยพลดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลง ปัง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  ย่าจะเอาเม็ดนี้ไปวางตรงไหน
ไหน หวานในแถวนี่แหละแถวนู้นมันแต่มันเป็นเบี้ยแล้วเราเอาไปโปะ มันเป็นเบี้ยแล้วค่อยเอาขึ้นไปโปะ
อาบอะไรนะ พี่สนธยาว่าอาบน้ำมืดระวังจะหนาวนะ <coughs> คุณสำอางลืมเขียนให้ โอ้ ขอบคุณนะคะ
เมดาก็ได้แต่ว่าสองนาทีเลยล่ะนาทีก็ได้สาม
มันหนาวนะพี่สนธยา เครื่องทำน้ำอุ่นก็ เจ๊ง <chuckles> เจ๊งเจ๊ง
ตายไปกับคน
ตายไปกับคนทำเลย
ที่ค่อยละว่าท่านแม่เขาเจ้ากับลาวชายค่อยก็อยากจะไปอยู่ก็ได้ไปไปไปก็ได้ไปเรื่อยๆได้คนละน้อย
<sighs>
มาจากใต้กำลังไป
สวัสดีค่ะป้าที่บ้านกดให้แล้ว
เนาะ
สวัสดีค่ะ หกสามแปดสาม นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่จุ้ยภูเรือ สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลง วันนี้ป้าที่บ้านไปตัดไม้ไผ่กันเนาะ ไปตัดเสร็จแล้วนะคะ ที่เราจะมาแขวนตุง เราก็เอาตุงมาคัดแยกเนาะ เอาแต่สีแบบว่าสี สีเหลือง สีครีมนะคะ อืม และสีขาว นะ ก็ไปตัดไม้ อ่า ตรงราว อ่า ไม้ไผ่นะ ตรงราว อ่า เราจะมาติดตรง อ่า ตรง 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 ตรงหน้าประจำวันนะคะ จี เออ ตรงหน้าประจำวัน เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ คุณสำอางวันนี้เหนื่อย กันอาบน้ำนอนเลย ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
หนาวแล้วหนาว
คุณกะลี คุณนง นงรักมาลา อู้ ป้าชาวบ้าน สวัสดีค่ะ ไม่จำ อะไรอ่ะ
คุณอะไรนะคุณนงรักนารา
ฮะ
คุณนงรักมาลา
พี่นิวบอก โอ้ยยังไม่ได้ให้ค่าขนมเลยว่ะ
ป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว
นั่นจะว่าว่าก็ได้ได้มันทำเลยได้หนิถ้าไปถ้าไป
ไม่มันไป
อ่ะจะไปไหนก็ได้
มันไปแพ็คของมา
หืม
แพ็คของนำ
ไม่ใช่ของไม่ใช่ค่าขนมมัน
แม่จะกลับ
เนาะ
แม่ไม่รอเนาะ
เอออันมื้อ
แพ็คไปเลย ของมึงมาแต่ปลาร้าไปแพ็ค ปลาหมึกให้แม่ไปเถอะ อันไอแอนรุ่นน้องข้างหลังเขาต้องเช็คได้บรรณาด้วยเหรอ
อ่าเนี่ยป้ามาแล้วนะคะนี่
มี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 ไลน์อยู่นะ
อืม
ยุ่งก็เลย
แล้วเธอหรือเปล่า แต่เมื่อเช้านี่
ป่ามาแล้วนะคะ เอฟ ซี มาแล้วมาแล้วคุณพรทิพย์ นาเมืองสวัสดีนะคะคุณสว่างทองอ่อน สวัสดีนะคะ คุณทา ธานิดานะคะสวนสนิทนะคะสวัสดีค่ะ
อืมกลิ่นหอมมาก แถมยังสบายหน้าสุดๆเลยอ่ะมาร์กหน้าอันเนี้ย
นี่นะคะ เอฟ ซี อืมอืม อืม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  อืม
ไอ้พวกไข่มัน
คุณโชติการสวัสดีค่ะ อะไรเนี่ยสวัสดีรอบห้อง นะคะป้าไทยบ้านสวัสดีเช่นกันนะคะ
กินโคมันกินทอดมันเบานะ
คนละพวกไข่ห่อข้าวมันนะ
โคไข่ข้าวต้มไข่
มันเห็นหนัง
รอด่านค่ะไม่ข้ามโอ้ขอบคุณนะคะ
กินยาก
คุณล่ามสวัสดีนะคะคุณเลือมหรือคุณลาม
ตะกี้เขามีส่วนเจอเขาเลยทานก็เละตุ้มเป๊ะอยู่พอได้สนไปที่หน้าตรงหน้าขาว
สมานผิว
ถ้าสีชมพู อย่าแต้มจะไปเอ็นนะลูกอ่ะอย่าแต้มแต้มเลยมันจะมีดำ ทำความสะอาดลบรอยผิวเลยเนาะ
เราไปซื้อไก่ไม่ต้มมันไก่ไม่ต้มมันนะ
ตาไปซื้อมาแล้วบ่
ซื้อมาแล้วนะสองกระป๋องห้าร้อย
โอเคโอเควิ่งจะไปค่ะ
เนี่ยสองป๋อง
วิ่งจะไปค่ะ อ๋อ
ป้า
ฮะ
เสือไม่ได้บอกแล้วระดับห้ามันขยักขยักลงมาหน่อยไหม
ฮะ
ที่เราจะไปทากาวกันน่ะ
ถ้าเราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเรา
เพราะว่าถ้ามันเนี่ยมันจะเสมอกันหมดมันมองดูไม่สวย
อันนี้แหละเมื่ออื่นเอาไปวุ้นเอาไปเป้งกล้องบอกนี่ตรงนี้นะ
ฮะ
แต่
ถ้าจะให้มันเสมอกันนั่นแหละ
เหรอ
อืม
มันจะไม่ต้องให้มีขยักมันก็
ไม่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 มันขยับมันดูไม่เรียบร้อย
เหรอ
ถ้าเราถ้าพระเจ้าอย่างที่ปักหลักใช่ไหม
เออเออที่ว่าไอ้นั่นน่ะ
มันจะไม่เท่ากันนะมันจะ
เออ
อันนึงโผล่อันนึงบุบอันนึงอันนี้
ตัวต่ำตัวสูง
ไม่ลองปักดูเฉยๆวันนั้นน่ะ
มันดูไม่สวยอ่ามันต้องทากาวให้มันเหมือนเหมือนเหมือน
อ่า
ถ้ามันถ้ามันอันนั้นถ้ามันเป็นระดับเดียวกัน
กับที่เราทานั่นแหละ แล้วมันจะความเสมอมันเรามองไปมันจะมันจะเรียบร้อยมันจะนี่กันข้างบนก็ให้มันเท่ากันอย่างนี้เลย พอเสร็จแล้วแล้วล่ะก็คืออยากให้มันเสร็จไวๆแล้วก็เอาปิงปองมาใส่
เออ
เรารู้ปิงปองต้องใช้เท่าไหร่
แต่ว่าเมื่ออื่นนี่เขาพอได้แต่
ก็ต้องคำนวณรู้อยู่แล้ว
เมื่ออื่นนี่เขาพอได้ตีท้อ
อืมติดท่อ
เมื่ออื่นนี่ตีท้อ
ถ้ามันไม่มันยังไงค่อยไปโกบอนดูทีว่าเขาเอามาหรือยัง
อ๋อสั่งท่อไว้แล้วใช่ไหม
มันเหลืออีกหกสิบอันใช่ไหม
มันเนี่ยนะเอาฟังท้อแล้วแต่ก็ยังติดบ่ไหวเนาะ
ฮะ
ในนี้บอก
ไปพร้อมกันเลย
เข้าอันนั้นเด้นั่นเลือกเข้าอันนั้น
ไม่ค่อยว่ากันเข้าคนละไอ้ซื้อทงมาบ่
มีแล้วเข้าจะซื้อจะไปแล้วเออ
แต่ปีกายนะบ่ เขาต้องแตกนะบ่
แม่นเข้าตกแต่งนี่นะ
จำได้ไหมที่ที่เราไปเที่ยวตลาดไอ้นนกันน่ะ
ว่าเรามาห้อยเอ็นเวเลอร์น่ะนะแล้ว
ริมโขงฝั่งลาวอะป้าจำ
บอกมาแล้ว
ถ้าอยากจะให้มันเหมือนบุญต้องร้อยเข้าตกแตกอะร้อย
ได้ไหม
ค่อยๆเอาเข็มเล็กๆอะสอยไปเรื่อยๆมันไม่แตกนะมันเหนียว
เนี่ย เออ
มันไม่ออกหรอกเนี่ยนั่งร้อยอย่างเงี้ยทุกเจ้า
อืม
ร้อยสักจะเป็นทำเป็นโมบายก็ได้
นี่ เอาเข็มน้อยๆเข็มอันนั้นเนาะห้อยพวงมาลัยนะ
ใช่ มันจะเป็นหอยนี่งามมันละงามเลยมันละงามเราอาจจะแบบร้อยยาวๆแล้วก็เอามาดึงจากทางเข้าดึงไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ให้มันสวยๆก็ได้ มันเล็กก็จริงแต่ว่า
แล้วไปซื้อไปซื้อเข็มอันนั้นมาเข็มแล้วก็ทิ่มเบิดแล้วนะเข็มเบิดแล้ว
เข้มสอยอันเล็กๆอะได้
เอาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาเดี๋ยวค่อยไปดูมาอีกเข็มอ่ะ
อืม อืม
เราต้องเริ่มทำแล้วสิบห้าวัน
เออซอย
ก่อน
ฉัดก็ยังไม่ได้เย็บ
แล้ว
ฉัดมันไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า
แต่ว่าล่างนะจากล่างเพอนะเมื่ออื่นยังคนเบิ่ง
พอเราทำจริงก็ไม่ไม่ไม่นานเนี่ย
เอออาทิตย์หนึ่งสัตว์
เราทำต้องลานปุ๋ยมันเรียบร้อย
เมื่ออื่นยังคนเบิ่งว่ามันเป็นล่างเพอเลยตัวเกินนะเอาไปว่า
เออร่างคนเหลือเก็บไว้กระดกระโดดเท่านั้น ก็ถามเจ้าดู มันคือรังอะไร
มันแหละ
จนมาถูกฝนแล้วถูกฝนอีกอยู่ก็ยังไม่เอาไปทิ้งอยู่
ไม่มันเป็นรังอย่างนั้นนะไอ้นั่นก็มีนะย่า
นะ
ไอ้อะไรนะ
อันนี้นะอันนี้นะกาแฟ
แจกัน
แล้วยังคนเบิ่งเมื่ออื่นนะออกมาเมื่ออื่นว่ามันคือเพอเหลือหนุ่มมันนี้นะ
อ่าอ่า มันคืออะไรทำไมไม่ทิ้งกัน
จัดกันไว้นี่แหละแต่ลืมมันนานแล้ว
มันลืม
<chuckles> จัดกันจนลืม <chuckles>
ไปทิ้งก็จะได้หรออันนี้นะเอาไปกินทุกเจ้าเลยร้อยไม่ได้
ได้
อันนั้นบอกมีมีแล้วมีแล้วให้ไปเพิ่นน้ำมนต์กินบอก
<chuckles>
เหรอ
ขนมอันนี้นะ
นั่นไง ข้าวโพดป๊อปคอร์นนะ
ไม่ดอกเลย
ว่าคอนมันนี่ล่ะ
หวาน
เขาไม่กินหรอกย่า
แต่มันกินแต่แบบในโรงหนังมันก็กินแบบเคลือบคาราเมลนะนะอันนี้มันเคลือบน้ำตาล
ใช่คือ เค็มๆใช่ไหม
มีมันมันเคิบก็มันก็ไม่กินอันนั้น
ไม่ยัง นัดเทียมมันก็ออกมาคำ
หืม นัดกันยัง
หน้าตาปูดตาบวม
นอนจะตับพูดตับผม
ไปปิดเสียงสิ
ปิดแล้ว
ปิดได้ไหม